Volvo Model Year 2022 มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง มีอะไรใหม่บ้าง มีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลยครับ ผมขอเกริ่นนำก่อนว่า MY นั่นก็คือ Model Year นั่นเองนะครับ ซึ่ง Volvo เองมีการปรับ Model Year มาตั้งแต่ 2018 19 20 21 22 อันนี้ยกเป็นตัวอย่างนะครับ แต่ละ Model Year แต่ละรุ่นก็จะมีการปรับออปชันปรับหน้าตาบ้างเล็กๆน้อยๆ สำหรับ Model Year 2022 เราไปดูกันต่อนะครับว่ามีรุ่นไหนปรับอะไรบ้าง และรุ่นไหนแทบจะไม่ปรับบ้าง ไปดูกันต่อครับ
เริ่มต้นกันที่รุ่นที่เปลี่ยนแปลงเยอะที่สุดนั่นก็คือ XC60 ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงกันชนด้านหน้า หรือเรียกว่าเป็น Facelift มีการซ่อนปลายท่อไอเสียด้านท้าย เรือนไมล์และจอ Infotainment รูปแบบใหม่ เราไปดูกันที่รุ่น XC60 R Design นะครับ มีการปรับปรุงกันชนด้านหน้าบางส่วน XC60 Inscription มีการปรับปรุงกันชนด้านหน้าเปลี่ยนลายล้อแม็กครับผม จอเรือนไมล์ไปใช้ดิจิตอลรูปแบบใหม่ สีสันสวยงามขึ้น ระบบ Infotainment ไปใช้ของ Google เต็มรูปแบบนะครับ ปุ่ม Drive Mode ที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านคุ้นเคยถูกยกออกไปแล้วนะครับ ในปี 2022 ซึ่งเราจะต้องไปเปลี่ยนโหมดการขับขี่ที่หน้าจอกลาง สีแดงและสีน้ำเงินไม่มีแล้วนะครับในปี 2022 แต่ถูกแทนที่มาด้วย 2 เฉดสีใหม่แทน รายละเอียดอื่น ๆ ตามนี้เลยครับ รุ่นถัดไปนั่นก็คือ S90 ครับ สำหรับรุ่นนี้ภายนอกและภายในอาจจะไม่ได้ดูแตกต่างหรือเปลี่ยนแปลงมากนัก แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเยอะที่สุดนั่นก็คือจอเรือนไมล์และจอกลางนั่นเอง ซึ่งจะไปใช้ในเวอร์ชันเดียวกับ XC60 ครับผม ไม่มีสี Thunder Grey แล้วนะครับสำหรับ Model Year 2022 และเหมือนกันกับ XC60 นั่นก็คือปุ่ม Drive Mode ถูกถอดออกไปแล้วครับ ถัดไปคือรุ่น XC40 สำหรับ Model Year 2022 รุ่น R Design เราจะไม่ได้เห็นสีแดงและสีน้ำเงินกันแล้วนะครับ มีการปรับลายล้อแม็กเล็กน้อยสวยงามขึ้นครับผม ส่วนรุ่น Inscription มีการตัดเบาะสีแดงออกไปแทนที่ด้วยเบาะสี Amber แทนครับ มาดูกันที่พี่ใหญ่ของเรานั่นก็คือ XC90 นั่นเองครับ Model Year 2022 ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า ลายล้อแม็ก หน้าจอเรือนไมล์หน้าจอกลางหรือจอ Infotainment ยังเป็นรูปแบบเดิมอยู่ครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนอย่างชัดเจนนั่นก็คือท้ายรถ ซึ่งปลายท่อไอเสียถูกซ่อนไว้ตามภาพเลยครับ สี Pebble Grey ไม่มีแล้วนะครับ และเช่นเดียวกันกับ XC60 นั่นก็คือปุ่ม Drive Mode ถูกถอดออกไปแล้วครับ 2 รุ่นสุดท้ายที่ถูกนำมาไว้ท้ายคลิป นั่นก็คือ S60 และ V60 เนื่องจากว่าทั้ง 2 รุ่นนี้โดยภาพรวมแล้วไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากครับ แต่สิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือปุ่ม Drive Mode ถูกถอดออกไปแล้วนะครับ และสี Pebble Grey ก็ไม่มีแล้วเช่นกันใน Model Year 2022 ครับผม
สำหรับข้อมูลคร่าวๆที่ผมสรุปมาให้นะครับ ผมก็เรียนตรงๆเลยว่าผมสรุปมาให้จาก bulletin และโบรชัวร์ของ Model Year 2022 นั่นเองนะครับ ซึ่งวันที่ผมถ่ายคลิปอยู่เนี่ย ผมยังไม่เห็นรถคันจริง ซึ่งคาดว่ารถคันจริงจะเข้าไปโชว์ในงาน Motor Expo ที่เมืองทองธานีวันที่ 2 ถึง 12 ธันวาคมนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการบัตรเข้างาน Motor Expo นะครับ สอบถามกับผมได้ ผมมีบัตรค่อนข้างเยอะเลย ลูกค้าท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเช่นโบรชัวร์หรือแคมเปญต่างๆ สอบถามกับผมได้นะครับที่ 093 242 2629 และ Line ID ที่ปรากฏอยู่ด้านบนนี้นะครับ ยังเป็นเบอร์เดิมและ Line เดิมนะครับ นุ Chayapol ยินดีให้บริการไปวันไหนนัดผมล่วงหน้านะครับ แล้วพบกัน สวัสดีครับ